เวลา 8:03 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศร อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ทอดพระเนตรการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ และกองทหารเกียรติยศประจำปี 2566 ในการนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ หรือ Hop to the Body Slam ของกองทัพไทยประจำปี 2566 จากหน่วยที่ได้รับการคัดเลือก ได้แก่กรมฮอปกรมทหารราบที่ 13 กองพลทหารราบที่ 3 กรมฮอปกรมทหารราบที่ 152 กองพลทหารราบที่ 15 และกรมฮอปหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานคู่มือฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ พุทธศักราช 2559 และแบบฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำให้กองทัพไทย เพื่อนำไปขยายผลทำการฝึกให้หน่วยทหารในกองทัพไทยถึงระดับกองพัน เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกได้แสดงออกถึงความเข้มแข็งอดทน พร้อมเพรียง มีวินัยและมีขีดความสามารถในการใช้อาวุธของกำลังพลกองทัพไทย ปีนี้มีหน่วยเข้าร่วมการแข่งขันจากทุกเหล่าทัพรวม 22 กองพัน ใช้เวลาในการคัดเลือก 5 เดือน ลักษณะการปฏิบัติท่าฝึกทางทหารประกอบเข้ากับจังหวะดนตรี จะทำให้ผู้รับการฝึกรู้สึกผ่อนคลาย ขณะเดียวกันก็อยู่ในกรอบระเบียบ โดยเป็นการฝึกร่วมกันระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา ประกอบด้วยบทที่ 1 Drill and Ceremonial หรือบุคคลท่าอาวุธ และการปฏิบัติท่าอาวุธในหมายพระราชพิธี บทที่ 2 Battle PT and Endurance Training การบริหารประกอบอาวุธ และพัฒนาเสริมสร้างทักษะความแข็งแกร่งของร่างกาย รวมทั้งความแข็งแรงว่องไว โดยปฏิบัติพร้อมกับอาวุธประจำกาย เพื่อให้คนกับอาวุธเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และบทที่ 3 Instinctive Weapon Employment and Individual Field Craft Section Combative Action การใช้อาวุธฉับพลัน การใช้อาวุธประจำกายในการต่อสู้ระยะประชิด การเคลื่อนที่ประกอบการยิง ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่หน่วยชนะเลิศและรองชนะเลิศ การแข่งขันกองทหารเกียรติยศประจำปี 2566 มีหน่วยทหารเข้าร่วมการแข่งขันจากทุกเหล่าทัพ ผ่านการคัดเลือกในระดับกองทัพไทย 8 หน่วย ใช้เวลาในการคัดเลือก 3 เดือน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชบายให้กองทัพไทยจัดการแข่งขันเพื่อให้การปฏิบัติของกองทหารเกียรติยศมีความเป็นมาตรฐานหนึ่งเดียว จากนั้นพระราชทานรางวัลแก่หน่วยชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองของการแข่งขันการฝึกราชวัลลภเริงระบำระดับกรม โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่หน่วยทหารที่เข้าร่วมการแข่งขันราชวัลลภเริงระบำ
การแข่งขัน การฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ และการแข่งขันกองทหารเกียรติยศนี้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่การฝึกฝนทางทหาร ทั้งในด้านร่างกายและในด้านจิตใจ ในด้านร่างกายนั้น การแข่งขันทั้งสองรายการ เป็นการฝึกฝนร่างกายของแต่ละคน ให้มีความสมบูรณ์ แข็งแรง เป็นเลิศ สามารถปฏิบัติท่วงท่าต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง คล่องแคล่ว และสง่างาม สมกับความเป็นทหาร ส่วนในด้านจิตใจ ก็จะได้รับการฝึกฝน ขัดเกลา ให้มีความเข้มแข็ง มั่นคง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือความเหนื่อยยากทั้งปวง นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกฝน อบรม คุณธรรมสำคัญของทหาร นั่นก็คือระเบียบวินัย และความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในหมู่คณะอีกด้วย ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมกับทุกท่าน และขอให้ท่านยึดถือความสำเร็จครั้งนี้ เป็นกำลังใจที่จะฝึกฝนและพัฒนาตนเองต่อไป เพื่อสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่หน่วยงานของท่าน และแก่ชาติบ้านเมืองสืบไป